ก่อนจะเริ่มวิดีโอก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่โอนเงินผ่าน True Money Wallet มาให้กับเรา ได้แก่คุณธนัทใจซื่อกุลจำนวนเงิน 9.99 บาท คุณจักรพงศ์นนทรักษ์จำนวนเงิน 15 บาท และคุณธนกฤษพงษ์รัคนาจำนวนเงิน 50 บาท ขอขอบคุณทั้ง 3 ท่านมากๆครับ สำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่อง ก็สามารถที่จะโอนเงินผ่าน True Money Wallet มาให้ได้ที่หมายเลขบัญชีนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Open Universe รายการที่เราจะไปเจาะลึกถึงเรื่องราวต่างๆในเกม นิยาย ซีรีส์ หรือภาพยนตร์ วิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่บนดินแดนอาเทนอร์ ซึ่งเป็นดินแดนที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเกม ROV สถานที่แห่งนั้นก็คือ Mist Island เกาะแห่งสายหมอกและมังกรโบราณต้นสุดท้าย สำหรับเนื้อเรื่องของเกาะแห่งสายหมอกนั้น ถูกเกริ่นมาตั้งแต่ character ตัวต้นๆของเกมอย่างไอริ และมีการพูดถึงอย่างมากในเนื้อเรื่องของไฮยาเตะ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่เนื้อเรื่องส่วนน้อยเท่านั้นที่ถูกบอกเล่าออกมาเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ ในวิดีโอนี้ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราจะไปออกเดินทาง ล่องเรือข้ามทะเลแห่งแสง ฝ่าหมอกที่หนาทึบของทะเลโฮลิซอล สู่เกาะลึกลับในตำนานที่ถูกขนานนามว่าเกาะแห่งสายหมอก ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ Mist Island คำว่า Mist มีความหมายว่าหมอก ส่วนคำว่า Island มีความหมายว่าเกาะ เพื่อความเข้าใจผมขอเรียกว่าเกาะแห่งสายหมอกตลอดทั้งวิดีโอนะครับ เกาะลึกลับแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือของอาเทนอร์ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดา นั่นจึงทำให้เกาะแห่งสายหมอกเป็นสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิหารแห่งแสง ที่นี่มีอารยธรรมที่คล้ายคลึงกับประเทศญี่ปุ่นในโลกจริงๆของเรา ทั้งลักษณะของชนชาติ ประเพณี และวัฒนธรรมที่เหมือนกันแทบจะทุกส่วน เกาะแห่งสายหมอกมีอารยธรรมที่เก่าแก่มาก เก่าแก่ซะจนเราไม่รู้จุดเริ่มต้นของมันเลยทีเดียว รู้แต่เพียงว่ามันเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางทะเลโฮลิซอล และเหตุผลที่ได้ชื่อว่าเกาะแห่งสายหมอก เป็นเพราะเกาะนี้ตั้งอยู่ใกล้กับทะเลแห่งแสง ที่มีแสงสว่างส่องจ้าจนเกิดความร้อน ทำให้ทะเลแห่งนี้มีควันพัดมาอยู่รอบๆเกาะ จนกลายเป็นหมอกที่หนาทึบอยู่ในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ของเกาะแห่งสายหมอกเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานแสนนานมาแล้ว The Ancient Dragon หรือมังกรโบราณ สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่ในอดีตมีจำนวนอยู่มาก แต่ปัจจุบันเหลือเพียงต้นสุดท้าย นามว่ากูหลง มังกรโบราณตนนี้ได้ทำพันธสัญญากับเบลน เทพเจ้าแห่งแสงผู้ก่อตั้งเวดา โดยการทำพันธสัญญาคือการที่มังกรโบราณจะได้รับพลังอำนาจและได้อาศัยอยู่ที่เกาะหมอก เพราะมีหน้าที่คือการเป็นปราการทางทะเลที่ใช้ป้องกันวิหาร มังกรโบราณจึงได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งของเกาะ สอดแทรกเข้าไปในประเพณีและวิถีชีวิตของผู้คน ซึ่งในตอนนั้นเองที่เมื่อมังกรโบราณได้มาอยู่ที่บนเกาะนี้ เขาก็ได้ใช้พลังอันมหาศาลเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม พืชพันธุ์ และสรรพสัตว์ทั้งหลายบนเกาะ ตัวอย่างเช่นเจ้าโอซี่ฟ็อกซ์ จิ้งจอกสีขาวที่มีรูปพระจันทร์เสี้ยวอยู่ที่หน้าผาก พร้อมทั้งยังสามารถพูดภาษามนุษย์ได้อีกด้วย สถานที่ที่สำคัญของเกาะแห่งสายหมอก ปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น 4 แห่งหลักๆ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นภูมิภาคต่างๆของเกาะก็ไม่ผิดนัก หุบเขาหลิงเฟิง ภูเขาไฟโบราณที่อยู่มาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเกาะ และมีแหล่งน้ำสำคัญที่ใช้กักเก็บน้ำได้อย่างมากมายมหาศาล Golden Palace พระราชวังทองคำ สถานที่ที่มังกรโบราณพำนับอยู่ เป็นพระราชวังที่สร้างด้วยทองคำสุดตระการตา มีความสูงเสียดฟ้า พร้อมมากไปด้วยการคุ้มกันที่แน่นหนาในแต่ละชั้น เหมือนกับที่เราเห็นใน short story ของฮายาเตะ ลงแชนซะ เมืองหลวง หรือเรียกว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเกาะ ที่เมืองนี้คือจุดศูนย์กลางระหว่างการค้า ศิลปะ ประเพณี วัฒนธรรม ตลอดจนผู้คนบนเกาะที่มารวมกันอย่างแน่นหนาทุกครั้งที่มีงานเทศกาล และยังเป็นสถานที่ที่ท้องฟ้ายามราตรีจะงดงาม เมื่อมีการจุดพลุเฉลิมฉลองในงานต่างๆ ส่วนสถานที่สุดท้ายนั้นตั้งอยู่ตรงส่วนท้ายของเกาะ ท่าเรือห่วงลา เป็นท่าเรือทางทหาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของกองเรือรบที่แข็งแกร่งที่สุดบนเกาะ และเมื่อพูดถึงสิ่งที่ทำให้เกาะหมอกเป็นปราการสำคัญที่ช่วยป้องกันภัยทางทะเลให้กับวิหาร ก็คือเหล่านินจา ขุนพลที่แข็งแกร่ง ดุดัน มากด้วยวรยุทธ์ และมีความรวดเร็วที่เลื่องลือไปทั่วดินแดน ปัจจุบันมีโจนินคนล่าสุดนามว่าไอริ The Dragon Soul ผู้ได้รับการสืบทอดวิญญาณมังกรโบราณ สายเลือดมังกรโบราณคืออะไร บนดินแดนอาเทนอร์นั้นมีฮีโร่อยู่หลายคนที่ถูกเปิดเผยแล้วว่ามีสายเลือดมังกรไหลเวียนอยู่ ได้แก่ ไอริ The Dragon Soul โคฮาคุ The Dragon Call และตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ได้รับฉายาว่า The Dragon Fang โดยทั้ง 3 ได้รับการสืบทอดสายเลือดมังกรมาจากมังกรโบราณโดยตรง ทำให้ได้รับทั้งความแข็งแกร่งและพลังที่สามารถต่อกรกับศัตรูเก่งๆได้ ฮายาเตะเองก็เป็นผู้ที่ได้รับการสืบทอดสายเลือดมังกรเช่นกัน แต่พลังมังกรของเขาจะมาในรูปแบบของมังกรดำ แซนิส นายพลจากจักรวรรดิเฮลิออส ก็เป็นผู้สืบทอดสายเลือดมังกรจากบรรพบุรุษ แต่พลังมังกรของเขาจะมาในลักษณะของมังกรสายฟ้า นักรบมังกรแดงอย่างลิโป้ผู้ถูกเลี้ยงดูโดยมังกรเพลิง ก็ได้รับการสืบทอดสายเลือดมังกรเพลิง หรือแม้แต่คริสซิก มนุษย์กิ้งก่าชาว Forest of Shadow เอง ก็เป็นผู้สืบทอดสายเลือดมังกรเช่นกัน ซึ่งจวบจนปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้ถึงต้นกำเนิด และจุดมุ่งหมายของการเกิดผู้สืบทอดสายเลือดมังกร เป็นไปได้ว่าในอนาคตอาจจะมีภัยร้ายบางอย่าง ที่จำเป็นต้องให้ผู้สืบเชื้อสายมังกรโบราณ ต้องยืนหยัดด้วยกันเพื่อต่อกรก็เป็นได้ และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับเกาะแห่งสายหมอก สถานที่ที่อยู่กับโลกของเอเทนอร์มาอย่างช้านาน จริงๆ คือพยายามจะหาเรื่องมาเล่าให้เยอะกว่านี้นะครับ แต่เนื้อเรื่องและก็ภาพประกอบของเกาะหมอกเนี่ยหายากจริงๆ หวังว่าทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอนี้จะได้รู้จักกับเกาะญี่ปุ่นแห่ง ROV นี้กันมากขึ้น เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYO Studio จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ